แล้ววันที่ขอเป็นแฟนใหม่จำได้
อ่า
ว่าอย่างบอกว่านี่คือครั้งสุดท้ายที่จะขอแล้วนะ
<laughs>
ถ้าเกิดว่าไม่เอาครั้งเนี้ยไม่ตกลงอ่ะ
ไม่ขอละ
จะไม่ขอแล้วนะ
ต่อไปจะเป็นคำถามแบบเรื่องบนเตียง
เดี๋ยวแม่ก็ว่าหรอก
แม่ไม่ว่าแต่งงานแล้วลูกสองแม่เอาอะไรมาว่า สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ Saimai and Everything Jingle Bell
แต่ต้อง สวัสดีเขาด้วยปะ
อ๋อ
อ่ะสวัสดีขึ้นค่ะ
สวัสดีพร้อมกันสวัสดีแบบ
ไม่เห็นแต่อินฟลูเอนเซอร์เขาไม่สวัสดีกันแบบ
ไหว้เลยไหม อยากทำยังไง
ไม่รู้
อยากทำยังไง
ยิ้มแบบสวัสดีเหรอ สวัสดี
ทางนี้นะเผื่อมีผู้หลักผู้ใหญ่ดูอยู่
ได้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสบายใจค่ะละสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ Saimai and Everything Jinglebell นะคะสำหรับ EP นี้เราก็จะ on air ในวัน Anniversary ของเราค่ะก็จะมีคำถามต่างๆซึ่งเอาจริงๆว่าใหม่อะไม่รู้เลยว่าจะถามอะไรเพราะว่ามีทีมงานนะคะคิดคำถามคิดคอนเทนต์ก็เตรียมทุกอย่างมาให้ก็จะเป็นคำถามที่แบบค่อนข้างเซอร์ไพรส์สำหรับเราสองคนเหมือนกัน
ตอนนี้ครบรอบกี่ปี
ตอนนี้ Anniversary ครบรอบเราแต่งงานกันปีอะไรก่อนเลย
อ๋อถามเลยเหรอ
ถามเลยไหนดูสิ
ถามเลยมีคนกดดันหนึ่ง
ดูสิ ดูสิเป็นยังไง
2019ป่ะ
เฮ้ย
ใช่ป่ะ
แฮชแท็กงานเราอะไร SMYY เท่าไหร่
2018
2018 ปิ๊งป่องเกือบไปแล้วเกือบไป
เออใช่
อ๋อ
แล้ว2018 2019 20 21 ปีนี้ครบ3ปีค่ะ
ครับ
ลูกสอง โอ้จริงๆบอกก่อนเลยนะว่าขอบคุณมากที่ปีนี้ anniversary เราเนี่ย ใหม่ไม่ท้องอ่ะ เป็นปีแรกตั้งแต่แต่งงานกันมาที่ anniversary เราไม่ท้องปีนี้ก็จะสามารถแบบแต่งตัวใส่ชุดสวยงามได้มันก็ต้องใส่ชุดที่แบบว่าโอ้คุมท้องเนาะ
อ่ะอะไรก็จะเป็นหมวดคำถามชุดแรกก่อนอันแรกจะแบบเหมือนเป็นการแบบย้อนความหลังนิดนึงว่าแบบจำได้หรือเปล่าตั้งแต่ก่อนแต่งงาน
โอเค ได
เป็นการแบบทดสอบความจำของทั้งคู่
้ ได้แน่นอนสบายมาก
ซึ่งแนวโน้มคิดว่าใครน่าจะชนะในเกมนี้
ไหม
จริง
<laughs>
ไม่แน่ใจเพราะบางอย่างคืออยากก็จะแบบรู้อะไรขึ้นมาแบบว่าอย่างก็จะมีแบบ
ลองดู
detail ที่อย่างแบบจำได้ที่ใหม่จำไม่ได้ ใหม่จำได้ เจอกันครั้งแรก อ่ะพี่อยากก็จำได้เนี่ยใหม่เปิดโอกาสให้ตอบ
จำได้นี่ง่ายอ่ะ
อ่ะตอบ
น่าจะเป็นอันเดียวที่อย่างตอบได้ด้วยซ้ำ
โอเคเอางั้นตอบเลย
ที่ร้านอะไรไม่รู้แต่
ถ้ากล้องจำไม่ได้
อยู่ในทองหล่อ
อ้าว
แปลว่าจำได้ไหม
ร้านมันเจ๊งไปแล้วด้วยซ้ำมันจำไม่ได้จริงๆอ่ะ
เดี๋ยวเจ้าของเขาว่าเราโอเคมันคือร้านชื่อ
เราไม่ควรจะบอกชื่ออย่างพูดไปแล้วว่าเขาเจ๊ง
ไม่รู้ว่าอย่างจำได้เพราะว่าวันก่อนเราเพิ่งผ่านแล้วอย่างยังชี้เข้าไปอยู่เลย
ใช่ใช่ยังใส่เสื้อตัวนี้แหละ
ใช่อ้าว
ประมาณนี้ชุดทำงาน
อ้าว
เฉลย โอเคใช่ใหม่ก็จำได้ว่าอย่างใส่ชุดทำงานนี้เป็นคำถามที่ง่ายมากสำหรับใหม่เพราะอยากใส่ชุดทำงานทุกวัน
แล้วหมายชุดอะไรอ่ะมีสิทธิ์เหรอ
ใช่นักศึกษา
ไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่อ่ะ
วันนั้นไม่ได้ไปมหาลัย
แล้วใส่ชุดนักศึกษาปะทำไมในความจำตอนนั้นว่าใส่ชุดนักศึกษา
ไม่ใช่ไม่ได้ใส่ชุดนักศึกษาใส่ชุดอะไรเธอจำได้ไหมนะ เฮ้ยอันนี้แบบโมคาแล้วก็
หนังเรื่องแรกที่ดูด้วยกันคือเรื่องอะไร เฮ้ย
<laughs> ไม่เป็นรายการที่จะตอบอะไรไม่ถูกเลย
จำไม่ได้หรอ นี่
<laughs> จำไม่ได้
เอาคำถาม basic ที่เขาถามกันอะ
ฉันจำไม่ได้ อ่ะ
<laughs> ดูเยอะแต่แบบ
ดูเยอะมากจะบอกว่าคือเราอะแบบว่าพอแบบรู้สึกแบบสปริง
จำไม่ได้อะ
spark กันปุ๊บใช่ปะเราก็แบบดูหนังทุกวันคือทำกิจกรรมที่แบบว่า
ดูหนังทุกวัน
ได้แบบอยู่ด้วยกันตลอดเวลาทุกวัน
ตอบไม่ได้อะ
สรุปอันนี้คือจำได้ทั้งคู่
โอ้จำไม่ได้อีกแล้วโมคะอีกแล้ววะ
จำไม่ได้
โอ้ยฉันว่าอันนี้มันคำถาม basic
มัน basic มัน basic มากเลย
ลองคำถามยากๆดูได้ไหม
เออลองคำถามอย่างยากคือเอาเป็นว่าดูเยอะมากมากมากถึงมากที่สุดโอ้ยแต่มันมีสมุดเล่มหนึ่งที่รัก มันมีสมุดเล่มหนึ่งที่ใหม่แบบจดไว้ว่าเราทำอะไรกันบ้างอะไรเงี้ย
ใครให้ใคร
ไหม ทำให้ที่รัก anniversary ปีที่แล้วอะไรสักอย่างที่ใหม่แบบเก็บมันอยู่ข้างล่างหรืออยู่ไหนอะอยู่ไหนแล้วใหม่ให้ไปแล้วว่าเดี๋ยวไปเฉลยเดี๋ยวไปเฉลยเดี๋ยว
ต้องไปหา ไม่รู้ อยู่ที่นี่แหละ
ของขวัญชิ้นแรก
เราจบไหมคลิปนี้
เปลี่ยนตอนไปเลยได้ปะ
ของชิ้นแรกของชิ้นแรก
แม่
ของขวัญวันเกิดปีแรกใหม่จำได้
จำไม่ได้จริง
จำอะไรได้มากเกี่ยวกับเราอะ
จบตอนนี้นี่สวยเลยปะ
สวยได้เลย
ยังจำไม่ได้
โอเคใหม่ไป <laughs> ช่อดอกไม้ช่อแรกหน้าตาเป็นยังไง
จำได้เป็นกระเช้าเลย
ใครให้กระเช้า อ้าวพูดจิจำไม่ได้อีกเหรอ
จำไม่ได้
<laughs>
<laughs> มีโพเทียรู้ว่ามีโพเทียแต่ที่เหลือคือมันคือองค์ประกอบอื่น
โอเคอ่ะผ่านจำได้
โพเทีย
แล้วที่ใหม่ให้อย่างอะ จำไม่ได้กู
ประดิษฐ์แหละหมายคงประดิษฐ์มา หมาย
เออใหม่
สายประดิษฐ์
มาจะให้เป็น
เออพอดี
ของประดิษฐ์ ตายอ่ะ
เหมาะสมกันมากเลย
ตอนนี้
ไม่มีใครต้องงอนใคร นี่เรายังคะแนนเสมอกันอยู่ใช่ปะเนี่ย
ให้เสมอไป
ให้เสมอ
ไม่รู้จะตอบต่อได้เปล่าจากไหน
หน้าต่อไปมันน่าจะง่ายมันน่าจะง่าย
อ่ะลองดู
โอเคอันนี้เป็นแบบ
เราให้กำลังใจ
fact เลยแบบ
อ่ะแฟก
โอเค
วันที่ขอเป็นแฟนกับวันที่ขอแต่งงานคือวันอะไร เอาแบบย้อนกลับไปแบบ
ข้อแต่งงานจำไม่ได้แต่รู้ว่าอยู่ที่ไอซ์แลนด์เนี่ยอยู่บน
ขอเป็นแฟน
ได้
อ่ะ
ภูเขาสวยมาก
ขอเป็น
สวยมากจริงเหรอ
ไม่สวย เป็นวันที่ไม่สวยที่สุดในไอซ์แลนด์
เล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อย
จำชื่อไม่ได้อะ
คำยอดฮิตของคุณหยางก็คือจำไม่ได้
จำได้
นั่นคือ ที่ตอนแรกจะไปคือจะไปไอ้ตรง
<laughs>
เรียกว่าอะไรอ่ะ
ไม่ต้องเรียกก็ได้บอก รูปพรรณ
Black Sand Beach Black Sand Beach
สันฐาน เออโอเค Black Sand Beach
แต่คือไปถึงที่จริงแล้วมันลมแรงแบบเกินเหตุมาก
แรงมากคือมันเป็นแบบคือไอซ์แลนด์มันเป็นแบบ third windiest country in the world ใช่ไหมคะ แล้วแบบลมมันก็จะแรงมาก คือมันก็ไม่สามารถแบบขอแต่งงานได้
ใช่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 
ก็คือเอาเป็นว่าณวันนั้นอะตื่นมาแล้วก็คืออยากรู้สึกว่าเอออยากจะขอแต่งงานแล้ว ก็เลยขอแต่งงานวันนั้นเลย
ไม่มันไม่ใช่หรอกโอกาสมันเริ่มจะหมดแล้วไงหลังจากนั้นฝนมันน่าจะตกตลอดละเช็ค
เออแต่เป็นยังไง
weather forecast มา
แต่เป็นยังไง หลังจากขอปุ๊บไปสถานที่
สว่าง
สว่างสวัยแล้วทุกที่ที่ไปต่อจากที่ขอแต่งงานคือสวยหมด แล้ววันที่ขอเป็นแฟนไม่จำได้
วันที่เขาเป็นแฟน
ข้ออะไรที่
ขอไอทีด้วย
อ่ะเอาขออะไรทีจริงว่าเล่นตัวไง ไหม
ไม่ใช่ขอเป็นแฟนหรอกมันคือการขอ ทำการจองมากกว่า
อุ้ย
จองเลยเหรอ
จอง
อ๋อหมายถึงในความรู้สึกของใหม่ใช่ปะคือใหม่เอออะจริงก็ต้องพูดก่อนว่าอยากเป็นแฟนคนแรกของใหม่ใช่ปะ
ใช่
แล้วใหม่ก็เลยรู้สึกว่าการที่จะแบบ เออตกลงเป็นแฟนอะ <laughs> มันคือแบบ เรื่องใหญ่คือมันคือเหมือนแบบเออต้องแบบต้องคนนี้แล้วจริงๆหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าตอนนั้นมันคิดอะไรก็ไม่รู้อะแต่ก็คือเอาเป็นว่าอยากเป็นแฟนคนแรกจริงๆเพราะฉะนั้นแบบ
อืม
ก็คือแบบเรื่องเยอะเรื่องมากอะไรอย่างเงี้ย แต่สุดท้ายก็ตกลงเพราะว่าอย่างบอกว่านี่คือครั้งสุดท้ายที่จะขอแล้วนะ
<laughs>
ถ้าเกิดว่าไม่เอาครั้งเนี้ยไม่ตกลงอ่ะ
ไม่ขอละ
จะไม่ขอแล้วนะก็เลยโอเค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 เป็นก็ได้ซึ่งที่นั่นก็คือที่
สิงคโปร์
เก่งมาก รู้ อ่ะก็คือพี่หยางอย่างเงี้ยสีที่ชอบก็คือสีที่จะใช้แบบแต่งตัวบ่อยๆซึ่งก็คือแบบ อ่ะเขาจะเป็นคนชอบสีเขียวสีเขียวแบบ
ใช่ใช่เพราะว่า รถสีที่ขายดีที่สุดคือ สีเขียว
tie-in อินได้
ไม่จริงๆจริงๆไม่ขาย
นั่นก็คือรุ่น Audi อ่ะขายเลยให้เลยให้ให้ขาย
ไม่คาดคิด
ไม่เพิ่งมาชอบสีนี้จริงๆ
ไม่ออกไม่ออกไม่ออกจาก
สิ่งที่ไม่คาดคิดจากคำถามนี้
ไม่ออกจากซีน ไม่ออกจากซีน ไหนบอกท่านผู้ชมไป มี Audi Audi อะไร
<laughs> ไม่จริงๆชอบสีนี้มาก
งงเนาะ
อ่ะเราขึ้นรูปรถแล้ว
District Green ครับ
เอาไปค่ะ ส่วนไหนชอบสีอะไรคะ
สีฟ้ามั้งน้ำเงินใช่ไหม ช่วงแรกๆแล้วก็เปลี่ยนทุกปีคือเราเปลี่ยนตาม Pantone ใช่ไหม อย่างไม่คือที่อย่างบอก
หัวเราะคนเดียว
District Green เนี่ยไอ้เขียวเนี่ยมันไม่ใช่แค่มันเป็นสีรถ
มันคืออะไร
แต่มันเป็นสี Pantone ปีที่แล้วด้วยซึ่งมันก็สวยจริง
อ๋อเป็นแพนนฮิตปีที่แล้ว
ใช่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 กางเกงเสื้อ
แล้วตอนนี้ currently ใหม่ชอบสีอะไร ใหม่เพิ่งพูดไปไม่กี่วันนี้เองว่าใหม่รู้สึกว่าช่วงนี้ใหม่ชอบสี
น้ำตาลมะ
เก่งมาก
อุ้ย
จริงเหรอ
ใส่มาใบ
ก็นี่ไงเดาเอา
ใช่ช่วงนี้ชอบสีน้ำตาลชอบเฟอร์นิเจอร์สีน้ำตาลชอบอะไรอะไรสีน้ำตาล
ต่อไปจะเป็นคำถามแบบเรื่องบนเตียง
ว้าวกรู
เดี๋ยวแม่ก็ว่าหรอก
แม่ไม่ว่าแต่งงานแล้วลูกสองแม่เอาอะไรมาว่า
โอ้ยแบบเอาแบบคำถามต้องเปิดความกว้างๆแบบเรื่องที่แบบไม่คาดคิดว่าจะเจอหลังแต่งงานหรือว่าแบบเรื่องบนเตียงอะไรอย่างนี้
ได้ ให้ใหม่เป็นคนพูดหรอ ได้แน่นอนเรื่องที่ใหม่รู้สึกช็อกมากเกี่ยวกับเรื่องบนเตียงนั่นก็คือ การที่อย่างละเมอ เป็นเรื่องเป็นราวมาก เช่นหลับอยู่แล้วก็พูดคำว่าข้าวมันไก่ ใหม่ก็จะถามต่อได้ด้วยนะ ข้าวมันไก่เราเอาอะไรอีกน้ำซุป น้ำจิ้มเลย
อัดวิดีโอไว้หน่อยดิครั้งหน้า
ได้จริงๆใหม่มีวิดีโอนะถ้าโหลดได้ไหม insert ได้ไหม
ไม่เอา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 
ไม่ได้ไม่ได้เสียผู้บริหารคือเป็นเรื่องเป็นราวได้หรือไม่บางทีเทรดบิตคอยน์ชิบะ อะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยเด็กนะ
มีวันหนึ่ง
มีวันหนึ่งเรื่องอะไร
มาจิ้นเท่าไหร่
margin เท่าไหร่คุยเรื่องงานกับใหม่ margin เท่าไหร่มันก็ถามmargin เรื่องอะไรเรื่องอะไรนะตอนนั้น
ไม่รู้
เรื่องรถ
อย่างละเมออยากจะไปรู้ได้ไง
เรื่อง marketing เรื่องแบบการทำ marketing ในปีนั้นๆเป็นคนจริงจังคุยต่อได้นะไม่ใช่ละเมอแล้วจบกันนะคือถ้าถามต่อก็ตอบได้ถามต่อก็ตอบได้ตอบไปเรื่อยๆจนเลิกถาม แปลกมากเลยพี่หยางเก่งมากแล้วเรื่องของใหม่มีไหมใหม่ก็นอนสวยดีนะเหมือนเจ้าหญิงนิทราเลย
ครับ
แซ่บนะ
อ่าตูดตูดตูด
<laughs>
อ่ะสุดท้ายแล้วแบบก่อนแต่งงานกับหลังแต่งงานอะไรอย่างงี้มีอะไรแบบเซอร์ไพรส์
เป็นเรื่องราวดีๆก็แล้วกันก็ต้องบอกก่อนเลยจริงๆแล้วนะก่อนที่จะคบอย่างอ่ะเอ้ยไม่รู้เคยบอกหรือเปล่าว่าแบบ เพื่อนหรือแบบคนที่รู้จักแต่ละคนอ่ะก็คือไม่เชียร์อย่างเลยนะแบบ พี่หยางหรอ คุยกับพี่หยางอยู่หรอ อะไรอย่างเงี้ย
ดีเหรอมันดีใช่ไหม
หน้าตาเขาดูเหมือนไม่ค่อยจะดีอ่ะอย่างแต่คือในความรู้สึกใหม่ใหม่ก็จะ คิดว่ามันแบบมันมีอะไรที่ใช่เว้ยมันมีอะไรที่แบบ
Hidden Gem ไง
อย่างเราเป็นที่
อืม
ก็รู้สึกว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องที่สุดในชีวิตเลยในวันนั้นที่แบบ คบกันมาแล้วก็แบบตัดสินใจแต่งงานกับคนนี้เขาแบบพี่หยาง
ขอบคุณครับ
ดีทุกอย่างอ่ะไม่ได้พูดให้อิจฉาเลยนะ
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ ขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ยบ้าน่ะ
ไม่ประเด็นคือเป็นสามีที่น่ารักมากอะไรนะวัน anniversary เนาะก็พูดถึงเรื่องดีๆอ่ะเป็นสามีที่น่ารักมากจริงๆน่ารักทุกอย่างดูแลภรรยาดูแลลูกๆทำหน้าที่ทุกอย่างได้อย่างไม่บกพร่องเลยนะคะ
ขอบคุณครับ
คือเรียกว่าเป็นคุณพ่อ
เหมือนรับพรจาก
และสามีที่สมบูรณ์แบบ
ผู้ใหญ่เลย
จริงๆ
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอขอบคุณครับ
<laughs> แล้วเมียค่ะเป็นยังไงบ้าง <laughs> โอเคค่ะ
ดีมากดีทุกอย่างเหมือนเมื่อกี้
ก็ประมาณนี้เนอะคำถามยากเหมือนกันนะเฮ้ยเราเพิ่งรู้เหมือนกันนะว่าจริงๆแล้วเราอาจจะแบบ
เราไม่รู้อะไรเลย
โฟกัสทุกอย่างในแบบปัจจุบันมากเกินไปจนแบบเราเริ่มลืมอะไรแบบในอดีตไปแล้วเหมือนกันเนอะจริงๆแล้ว
ใช่
แต่รักเหมือนเดิมนะรักมากกว่าเดิม โอ้นั่นแหละแต่มันก็คือแบบเป็นการแบบโตขึ้นมาด้วยกันเรื่อยๆเนาะพี่อะ
ครับ
แบบเป็นแฟนกันก็รักแบบหนึ่ง แต่งงานกันก็รักอีกแบบหนึ่งพอมีลูกพอมันมีความรับผิดชอบที่มันต้องรับผิดชอบร่วมกันแล้วเขาแบบทำได้ดีมากๆเลยมันก็เปลี่ยนเป็นความรักอีกแบบหนึ่งอย่างนี้นะคะ
ครับเป็น EP อวยสามี
ใช่เป็น EP อวยๆกันของเราสองคนจะบอกว่าใครที่ชอบน่าจะอาจจะมีคนกด
มีคน
dislike นะเนี่ย
เป็นไปได้
<laughs> อ่ะค่ะอย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์กด subscribe กันนะคะ กับ Saimai and Everything Jinglebell ค่ะ วันนี้นะคะ
กระดิ่งแจ้งเตือนด้วย
กดกระดิ่งแจ้งเตือนกรุงกริ้งกรุงกริ้งอ่ะวันนี้เดี๋ยวต้องคืนพี่หยางนะคะ กลับสู่ห้องทำงานก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับ
อ่ะไม่สบายใจอีกแล้วอ่ะสวัสดี
สวัสดีดีกว่า
อ๋อสวัสดีผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะ